สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแตงอ่อนสาวลาวจ้า มื้อนี้ก็สิไปสยามทุกคน เพราะว่าพอดีเจ็บ พอดีแว่นน่ะ มันรู้สึกว่าแบบขามัน เขาบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าฮ้องอีหยังเนาะ เหมือนแบบเวลาใส่แล้วมันเจ็บหัวนะ ก็เลยเดี๋ยวสิไปเปลี่ยน เดี๋ยวสิไปเปลี่ยนเนาะ เอ้ย บ่แม่นไปเปลี่ยนดอก ไปปรับอันนี้ออกให้มัน บ่ให้มันแน่นเกินไป มันแน่นเกินไปนี่แหละ เฮ้ย มื้อนี้มีหยังสิมาอวดเด้อ มื้อนี้ได้ใส่ชุดพนักงานแล้ว เคสคาเฟ่ นี่ เป็นไง เท่บ่ทุกคน <laughs> ซึ่งแบบอันนี้คือเล็กสุดแล้ว เพราะว่าเป็นเสื้อแบบโอเวอร์ไซส์เนาะ มันเป็นเสื้อแบบโอเวอร์ไซส์ <laughs> ไปทุกคน แล้วก็เดี๋ยวสิบอกว่า มื้อนี้สินั่งรถเมล์จ้า ซึ่งบ่ได้นั่งรถเมล์มาแบบ ปีกว่าๆ ได้ละมั้งทุกคน <laughs> บ่ค่อยได้นั่งรถเมล์เนาะ เพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นแบบไปรถไฟฟ้ามากกว่า เพราะว่าเวลาไปจั่งซี้นะ ก็สิแบบสิฟ้าวเนาะ เพราะว่าถ้านั่งรถเมล์อะ มันกะດົນนั่นแหละเนาะ แต่ว่ามันก็ประหยัด เพราะว่าเวลาไปแต่ละเทื่อเนาะ เวลาไปถ่ายคลิปหรือว่าเวลาไปอีหยังแบบเนี้ย เฮาก็สิฟ้าว แล้วก็ทันให้ทันตรงต่อเวลาเนาะ ถ้าเฮาสิมานั่งท่ารถเมล์แล้วก็อันเนี้ย ถ้าเป็นเมื่อก่อน เวลาที่ไปเที่ยวก็เมื่อก่อนน่ะ จะมักนั่งรถเมล์นะ เพราะว่ามันประหยัดค่าใช้จ่ายจั่งซี้นะ แต่ว่าด้วยความที่อันเฮามาทำ YouTube เฮาต้องพยายามให้ทันเวลา ไปให้ได้เร็ว เพราะว่าเฮาต้องถ่ายหลายคลิปเนาะจ้าทุกคน คือตอนนี้ก็อยู่ที่อุโมงค์สามย่านมิตรทาวน์จ้า หุย เหมือนอุโมงค์เขาจะเปลี่ยนแบบเทศกาลปะ เหมือนสีชมพู เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะว่ามันสิเป็นอีหยัง Love Always Win คืออะไรหรอ คือหยัง อ๋อ ที่เป็นอันนี้ป่ะทุกคน แต่บ่แน่ใจคือกันนะ Rainbow อันนี้ VIBE ที่เป็นงานอันนี้ป่ะ งาน GBTQ นะใช่ไหม อันนี้บ่แน่ใจคือกันนะ นี่มันก็จะแบบขึ้นไปนี่ เออเนาะ ที่ตรงงานสยามเมื่อวานนี้ ก็บ่ได้ไปเนาะทุกคน เพราะว่าไปเฮ็ดงานอยู่ลาดพร้าวจ้ะ ก็เลยบ่ได้ไปงานนั้น เสียดาย เสียดาย มีเพื่อนชวนอยู่ว่า เอ้ย มางานนี้เด้อหั้นนะ แต่ก็บ่ได้ไป อุ๊ย ทุกคนเห็นตรงนี้ก็มีคือกัน อู้ แต่เมื่อวานนี้เห็นนะ เห็นอยู่สยาม เห็นเขาเจ้าลงคลิปอะ แต่ว่าบ่ได้ฮู้ข้อมูลขนาดนั้นเนาะ ผู้ใดฮู้ก็สามารถบอกได้เด้อ ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງຕົງນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ຈ້າ ນີ້ຄືອຸໂມງສາມຍ່ານເດີ້ ອຸ້ຍ ງາມເດ້ ຖ້າໃຜຊິມາກໍສາມາດມາໄດ້เด้เนี่ย เพราะความรักมีหลากหลาย อ๋อ หมายถึงแบบเปิดกว้าง อันนี้ปะ เปิดกว้างเรื่องเพศ เรื่องอีหยังประมาณนี้นะ 2024 แล้วก็ Love อันนี้คือหยังวะ อ่าน PRIDE แต่บ่แน่ใจว่ามันอ่านแล้วก็แปลว่าหยังเนาะ เดี๋ยวไปขึ้น อุ้ย ทุกคน แบบว่าทุกคนคึกคักกันมากเลย ว่าอยู่ว่าเขาเจ้าแบบถือดอกไม้มาเฮ็ดหยังเนาะ อุ้ย งามเด้อ ถ้าใผจะมาสามารถมาได้ นี่คืออุโมงค์สามย่านจ้ะ นี่ โอ้ ที่จริงคิดว่าแต่ละสีมันต้องมีความหมายแน่ๆ เลย สีแดง สีส้ม แล้วก็สีเหลือง แล้วก็สีเขียว อันนี้เขาเรียกสีหยัง สีฟ้าปะ หรือสีน้ำเงิน แล้วก็สีชมพูเนาะ อุ้ย งามเด้อทุกคน Do what you love แล้วก็มีอันนี้ แต่หนูอ่านบ่เป็นเนาะ PRIDE move เอ๊ะ อันนี้ไม่ใช่ love นะ อันนี้เป็น move เนาะทุกคนเนาะ เอ้ย นี่จะเป็นแบบน้องๆ แบบ <laughs> มาฮ้องเพลงเนาะ นี่เนาะ นี่จ้ะทุกคน อุ้ย งามเด้นี่จ้า อุ้ย สามารถมาถ่ายรูปได้เด้อทุกคน ผู้ใดอยากมา มาได้เด้อ นี่ก็จะขึ้นมาขึ้นรถเมล์ตรงที่ห้างสามย่านมิตรทาวน์เด้อทุกคน นี่ก็บ่เคยขึ้น เอ๊ะ บ่แม่น บ่เคยขึ้นหม่องนี้คือกันเนาะ แต่ว่าอันนี้คือหยังทุกคน เดี๋ยวนะ สถานีสามย่าน อ๋อ ที่จอด อันนี้บ่ ที่จอดแบบจักรยาน แต่ภาษาลาวเขาจะเรียกว่ารถถีบเนาะ โครงการจักรยานสาธารณะกรุงเทพมหานคร อ๋อ เปิดให้บริการตั้งแต่ 6 โมงถึง 2 ทุ่ม หมายถึงแบบ หมายถึงเราเช่าจักรยานนี้เหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะ ขออ่านก่อนแป๊บนึงเนาะ จุดสแกนคืนจักรยาน อ๋อ ก็คือเดี๋ยวนะ ธนบัตรที่เครื่องรองรับได้ อ๋อ หมายถึงเราต้องแบบ เราต้องหยอดเงินเข้าไปแบบนี้บ่ เราบ่เคยใช้คือกันเด้ทุกคน แต่บ่แน่ใจว่าหยอดเงินเข้าไปหม่องใดเนาะ เดี๋ยวนะ อันนี้ผู้ใดฮู้ช่วยบอกแหน่ทุกคน บ่เคยใช้คือกัน แล้วก็ที่จริงมันน่าจะมีจอให้เบิ่งเนาะ แต่มันบ่มีนะ อ๋อ นี่ แต่ก็มีเบอร์สอบถามด้วยนะ เนาะ ถ้าไผอยากฮู้ นี่จ้า น่าจะเป็นจักรยานให้เช่า หรืออันนี้จักรยานส่วนบุคคลเหรอ หรือว่าให้เขาเจ้าให้เช่า อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันเนาะทุกคน ผู้ใดฮู้บอกแหน่เด้อ ไป เดี๋ยวเราสิมาถ่ารถเมล์อยู่หม่องนี้เนาะ นี่ป้ายรถเมล์จ้าทุกคน นี่ก็คือเดี๋ยวเราจะไป <laughs> หลังจากที่บ่ได้นั่งรถมาแบบปีกว่าๆ แล้วจ้า บ่ได้นั่งรถเมล์ บ่ฮู้ว่าเท่าใดเนาะทุกคน ไปมาบุญครองค่ะ ป้ายหน้านี้เหรอคะ หรือว่ายัง ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ 15 บาทจ้ะทุกคน ขอบคุณค่ะ อันนี้สวนเนี่ย มันมีสวนด้วยนะ แต่บ่ทันได้ถ่ายเนาะ นี่จ้ะทุกคน ก็จะเป็นราคาบอกเนาะ 15 บาทจ้ะ ไปมาบุญครอง ขึ้นจากสามย่านไปมาบุญครอง บ่แม่นว่าบ่เคยนั่งรถเมล์เด้อทุกคน เมื่อก่อนนั่งบ่อย นั่งบ่อยมาก เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะ สิไปไสก็ต้องนั่งรถเมล์ บ่ค่อยได้นั่งรถไฟฟ้าขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าด้วยความที่แบบเวลาไปเที่ยวตอนเมื่อก่อน ตอนที่ยังบ่ได้เฮ็ดยูทูบอะ ก็คือเหมือนแบบไปเที่ยวแค่หนึ่งสถานที่อะ จะไปนั้น เฮาก็มีเวลาทั้งวันเนาะ เฮาบ่ค่อยได้ บ่ได้ฟ้าว บ่ได้รีบอีหยังนะ ก็นั่งรถเมล์ไป แต่อันนี้ถ้าไปมาบุญครองก็ถูกนะ แบบ อันเนี้ยไปสยามเนี่ย เพราะว่าเดินไปก็ได้ ไปถึงมาบุญครองแล้วก็ ลงมาบุญครองแล้วก็เดินไปสยามก็แป๊บหนึ่งเนาะ15 บาทเอง ถูกกว่าไปไอ้นี่อีกเขาเรียกอะไรนะ ถูกกว่าไป รถไฟฟ้าอีก <laughs> รถไฟฟ้าต้องต่อ MRT ไปลงที่ไอ้นี่เนาะ ลงที่อะไรนะ สีลมก็คือไปต่อ BTS จากศาลาแดง ไปสยาม หลังจากที่บ่ได้นั่งรถเมล์มาปีกว่าๆหนาวทุกคน นั่งขึ้นรถเมล์มีแอร์เด้หนาว แอร์เย็น เจี๊ยบ ที่ตอนนี้หนูก็ลงมาแล้วจ้ะ ตอนนี้หนูก็ลงมาแล้ว โอ้โห ทุกคน ดูนี่สกายวอล์กมาบุญครองแบบว่า จำได้แล้วว่าเราจะต้องไปใส่สกายวอล์กมาบุญครองคนหลายแฮงทุกคน เดี๋ยวหนูสิไปอันนี้ก่อนนะทุกคน พี่ๆ เอา เขาเจ้าฮ้องเพลงอยู่ นี่ไง สยามก็มีอันนี้ เดี๋ยวหนูสิไป อันทำแว่นก่อนแล้วก็เดี๋ยวสิไปถ่ายอีกคลิปหนึ่งก็คือเป็นสกายวอล์กมาบุญครองนะจ๊ะพี่ๆ เพราะว่าตอนนี้คนหลายแฮงตอนนี้ก็คือข้ามฝั่งมาตรงที่สยามสแควร์เพราะว่าเราจะไปที่สยามซอย1เนาะ นี่สยามสแควร์ก็จะเป็นประมาณนี้ที่สีนี่ ที่ข้างเทิงก็จะมี ที่ข้างเทิงก็จะเป็นสวนเนาะ จะเป็นสวน แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยจ้ะ จะเป็นสวนแล้วก็จะ มามีเขาเรียกอย่างนะ ที่เป็นกระจกอ่ะที่เป็นไฮไลท์อ่ะ ซึ่งมาบุญครองตอนนี้แบบคนหลายแฮงจ้า ให้เบิ้ง โอ้โห นู่น เห็นบ่ใส่วะ นั่น เห็นอยู่บ่ เดี๋ยวซูมให้เบิ้ง ซูมได้บ่เนาะอ้าวซูมบ่ได้ซ้ำนั่นแหละคนหลายแฮงจ้าทุกคน แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวอัน หนูสิไปอันนี้ก่อนจ้ะ ไปสยามซอย1ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะไปทำร้านไอ้แว่นตาก่อน ไปทุกคน เพราะว่าที่จริงอะอยากมาเฮ็ดอันมาตัดแต่โดนแล้วแหละ แต่ว่า บ่มีเวลาเนาะ เพราะว่าหลังจากที่เลิก มาตัดมาเฮียนวันพุธเนาะ วันพุธนั่นแหละตัดวันพุธ เพราะวันพฤหัสก็เป็นงาน เปิดร้านใหม่ฉลองเปิดร้านใหม่ แล้วก็เลิกงานตั้ง6 โมงแล้วก็ <laughs> ตื่นมาวันศุกร์เสาร์ก็ไปเฮ็ดงานที่ลาดพร้าวเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ก็เลยมีโอกาสได้มาเนาะ แต่ซึ่งมื้อนี้คิดว่าสยามน่าจะมีงานเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ด้วยเนาะ ไปทำเรื่องแว่นก่อนจ้ะทุกคน อุ๊ย ที่จริงไกลมากเลยนะ จากสามย่านมาสยามแป๊บเดียวเองจ้ะทุกคน ไกลมากเลยเนาะ ต่อไปก็สิคุ้นเคยกับสยามแล้ว นี่คือสยามซอย 1 อันนี้หากะฮู้นะทุกคนว่าจะมีสยามซอย 1 ซอย 2 ซอย 3 ซอย 4 ด้วย หากะฮู้อะ กี้กะบ่ฮู้ดอก นี่ ไป เดี๋ยวเฮาจะย่างไป ร้านน่าจะอยู่ นี่ ร้านชื่อว่า ร้านชื่อว่าอีหยังเนาะ <laughs> ร้านชื่อว่าดีลักซ์นี่แหละ ดีลักซ์ออปติกนี่แหละจ้า